สวัสดีครับ ผมนัทจาก Channel ในกันพา วันนี้เราจะมารีวิวกันพลาตัวใหญ่ตัวยักษ์ตัวหนึ่ง ซึ่งก็คือกันพลาตัวนี้เลย อ่ะเห็นกล่องไหมเอ่ยอ่ะเป็นไงครับ ใหญ่ตั้งแต่กล่องแล้วนะ มันก็คือเจ้า อาร์ อี หนึ่งต่อร้อย nightingale จากภาค Char Counterattack แต่ว่าถ้าเราไปดูภาค Char Counterattach เราจะไม่เคยเห็นเจ้ากันพลาตัวนี้ มันปรากฏตัวครั้งแรกอยู่ในหนังสือนวนิยาย ชื่อหนังสือนวนิยายก็จะเป็นตัว Char Counterattack Beltorchika's Children ถ้าผมพูดชื่อไม่ถูกนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่รู้ลึกรู้จริงลองมาแชร์กันหน่อยก็ได้ครับว่ามันอ่านออกเสียงว่ายังไงกันบ้างสำหรับกันพลาตรงนี้พอเราเห็นตัวสีของตัวกันพลาพอจะนึกกันออกไหมครับว่าใครจะเป็นคนขับ มันก็คงมีอยู่แค่คนเดียวแหละที่ใช้กันพลาสีแบบนี้ก็คือ char aznable เป็นคนขับนั่นเองสำหรับกันพลาที่ได้รับความนิยมที่อยู่ในภาคของ Char Counterattack ไม่ว่าจะเป็นอย่าง sazabi เวอร์คา นูเวอร์คา ไฮนูเวอร์คาเองเนี่ยถือว่าเป็นหุ่นที่สวยและก็เท่ที่อยู่ในภาคนี้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่มีหุ่นที่ว่าอยู่แล้ว ลองมาดูคลิปรีวิวนี้ก็แล้วกันครับว่าจะโดน skill เรียกพวกกันบ้างไหม เพราะฉะนั้นสำหรับเจ้า nightingale ตัวนี้จะมีจุดขยับเป็นยังไง part อาวุธเป็นยังไงบ้าง เวอร์วังอลังการตามขนาดกล่องแบบนี้ไหม ไปดูกันได้เลยในคลิปนี้นะครับ ไปดูกันเลย ทีนี้มาดูจุดขยับ part อาวุธส่วนประกอบต่างๆของเจ้า อาร์ อี หนึ่งต่อร้อย nightingale ตัวนี้กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยปกติผมจะมีคลิปเปิดกล่องมาให้ดู แต่ว่าอันนี้มันเป็นกันพลาเก่าที่หยิบเอามาทำสีใหม่ก็เลยไม่ได้มีคลิปที่ว่า แต่ว่าจะให้ดูคู่มือสั้นๆก็แล้วกัน อย่างแรกเลยตัวคู่มือเองก็จะเป็นเจ้า nightingale ยืนเด่นเป็นตระหง่านอยู่ พร้อมกับมีรายละเอียดคร่าวๆประวัติพอสังเขปแต่ว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่น เพราะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรู้ประวัติลอง search ใน Google ดูหรือจะลองใช้ Google Translate แปลในส่วนนี้ดูก็ได้อ่ะด้านหลังของคู่มือก็จะเป็นตัวส่วนประกอบของเจ้า nightingale ถ้าเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้มีอาวุธอะไรบ้างคร่าวๆ สามารถดูได้จากส่วนนี้ได้เลย ในส่วนของตัวจำนวนแผงเนี่ยมีทั้งหมด สามสิบสอง แผง ฟังดูเหมือนเยอะแต่จริงๆแล้วชิ้นส่วนส่วนใหญ่เป็นชิ้นส่วนที่มีขนาดใหญ่ตามขนาดตัวมัน มาดูกันที่ส่วนแรกกันเลยดีกว่า ส่วนแรกเนี่ยให้ดูส่วนที่เป็นท่อนบนก่อนละกัน ก็คือส่วนที่เป็นของหน้าอก ท่อนบนด้านข้างอ่ะเป็นหน้าตาแบบนี้อ่ะแล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งที่ผมติดแขนไปแล้วอ่ะแล้วก็ด้านหลังสังเกตเนี่ยก็คือเป็นหุ่นที่มีขนาดใหญ่ก็จริง แต่มันมีพวก booster พวกนี้ติดไว้อยู่เยอะตามจุดต่างๆเลยนะครับ เพื่อว่าแม้ว่าจะตัวใหญ่แต่ก็ยังต้องการการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วได้อยู่ แล้วก็ส่วนที่เป็นด้านหน้าอ่ะเป็นหน้าตาแบบนี้ จุดขยับอย่างแรกที่อยากให้ดูเลยก็คือส่วนที่เป็นสองส่วนหัว สังเกตหัวเนี่ยเขาจะดีไซน์แบบเรียวยาวไปถึงด้านหลังของตัวหุ่น ซึ่งตัวหุ่นเองเนี่ยมันก็มีขนาดใหญ่ก็ต้องแบบหัวก็ต้องใหญ่ตามอ่ะจุดขยับส่วนหัวเป็นยังไง จุดขยับส่วนหัวลองหมุนดูปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะหมุนได้แค่นี้เพราะว่าติดดีไซน์ของตัวหุ่นเพราะว่าตรงด้านหลังของปลายหัวตรงนี้มันค่อนข้างที่จะยาวอยู่นะแต่ว่ามันชดเชยด้วยกิมมิคที่ว่าอ่ะเราสามารถที่จะดึงหัวออกมาแบบนี้ได้ และตรงด้านล่างของหัวตรงนี้มันจะมีไว้ให้เราติดหลอด แอล อี ดี เข้าไปเพิ่มได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเพิ่มความเวอร์วังอลังการเนี่ยก็ลองไปซื้อไฟ แอล อี ดี มาติดกันเพิ่มได้ ส่วนของหัวไหล่หัวไหล่เนี่ยขยับได้ไหมขยับไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนที่ผูกติดอยู่ กับตรงช่วงลำตัวไว้แบบนี้เลย มันไม่สามารถที่จะขยับได้ติดไว้เท่ๆสวยๆแล้วกัน แต่ว่ามี booster thruster ติดไว้ให้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของหัวไหล่ ส่วนของแขนเนี่ย แขนเนี่ยถามว่าจริงๆแล้วมันสามารถที่จะแบบหมุนได้รอบไหม แขนเนี่ยมันก็ถ้าไม่มีตรงหัวไหล่นะมันก็หมุนได้รอบอยู่ เพราะนั้นเนี่ยผมก็จะตีว่ามันเป็นการติดในเรื่องของส่วนที่เป็นดีไซน์ อ่ะ ทีนี้เพื่อให้มันดูรีวิวง่ายและสะดวกขอหยิบแขน อ่ะ อันนี้คือแขนอย่างเดียว ช่วงแขนจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อ่ะ หมุนให้ดู ปุ๊บ ซึ่งตัวหัวไหล่สามารถที่จะหมุนได้แบบนี้ อ่ะ หมุนได้แค่ประมาณนี้เท่านั้น อ่ะ แล้วก็จุดขยับตรงส่วนนี้ ถ้าไม่ได้ติดตรงช่วงของหัวไหล่ มันสามารถที่จะยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้เลย อ่ะ แล้วก็การงอของช่วงข้อศอกเป็นยังไงกันบ้าง การงอของช่วงข้อศอกก็จะงอได้แค่เป็นรูปตัว L แบบนี้นะครับ L กลับ อ่ะ เป็นรูปตัว L แบบนี้แค่นั้น มันจะไม่ได้เหมือนแบบการพา master grade ปกติที่แบบงอได้แบบพับข้อศอกได้เลย โอเค ส่วนที่เป็นของข้อมือมันก็จะสามารถที่จะหมุนได้รอบอยู่ ส่วนของมือเนี่ยมันให้มาแค่แบบเดียวเลยนะครับ หนึ่งคู่ แต่ว่าแม้ว่าจะเป็น อาร์ อี หนึ่งต่อร้อยก็จริงเนี่ย แต่ว่ามือที่เขาให้มา มันสามารถที่จะขยับได้ทั้งห้าเนี่ย ผมงององอเนี่ย มันก็จะงอได้แบบนี้ ซึ่งปกติแล้วมือแบบนี้มันจะมาในหุ่นที่เป็นพวก master grade Ver Car ซะส่วนใหญ่ว่า อาร์ อี หนึ่งต่อร้อยตัวนี้เขาให้มือที่แบบพับได้ทุกนิ้วมาเลย อ่ะ อันนี้คือช่วงแขนและก็ช่วงมือ อ่ะ แล้วก็ส่วนถัดมาผมให้ดูตรงช่วงของปีกละกัน ขอเรียกว่าเป็นปีก หุ่นตัวนี้มันไม่มี backpack แต่มันมีปีกแบบนี้ไว้ให้เสียบไว้กับตรงด้านหลังของตัวช่วงอก อ่ะ อันนี้จะเป็นตัวช่วงปีก ด้านข้าง อ่ะ ให้ดูอีกด้านหนึ่ง หน้าตาประมาณแบบนี้ แล้วก็ด้านล่างของตัวปีกเนี่ยสังเกตนะครับ ก็จะมี booster thruster ติดไว้เยอะแยะ อ่ะ ซึ่งเจ้าตัวปีกที่ว่าเนี่ยมันสามารถที่จะติดเข้ากับตัวด้านหลังของตัวหุ่น มันจะมีรูหน้าตาแบบนี้ไว้ให้อยู่ เราก็เอาไอ้ตัวปีกที่ว่าเสียบเข้าไป แล้วก็หมุนให้มันตรงสลัก ปุ๊บอ่ะผมก็จะลองหมุนอ่ะถ้ามันลงล็อกมันก็จะได้ยินเสียงแบบตะเกียะเพราะฉะนั้นถ้าเราติดตัวท่อนบนกับส่วนปีกที่ว่าอ่ะมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้อ่ะแต่ผมขอถอดออกก่อนจะได้รีวิวสะดวกสะดวกอ่ะทีนี้มาดูตรงช่วงของเอวกันบ้างดีกว่า มีขนาดใหญ่ไหมครับเนี่ยแม่งโคตรใหญ่เลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวเอวด้านข้างอันนี้ผมเปิดให้ดูว่ามันเป็นหัวบอลจอยแบบนี้ติดไว้แล้วก็อันนี้ที่ผมลองติดพวกฝากระโปรงด้านข้างอ่ะด้านหน้าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ด้านล่างของตัวฝากระโปรงสังเกตเนี่ยมันก็จะมีตัวถังพลังงานติดไว้ให้อีกสองถังในส่วนนี้รวมกับตะเกียะที่อยู่ด้านหลังของตัวส่วนบนเนี่ยก็จะมีทั้งหมดห้าถังอ่ะ ให้ดูตรงฝากระโปรงกันบ้างดีกว่าอ่ะอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า อ่ะก็จะเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้อ่ะเพื่อรีวิวสะดวกสะดวกอย่างแรกเลยก็คือว่าผมให้ดูตัวฝากระโปรงด้านหน้าก่อน อันนี้จะเป็นหน้าตาของฝากระโปรงด้านหน้าก็จะเป็นชิ้นไม่ได้มีจุดขยับอะไรได้ด้านหลังจริงๆตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นมือพิเศษของเจ้า nightingale ด้วยแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ทำกิมมิคให้มันแบบเป็นมือจริงๆนะครับมันก็เป็นแค่แท่งอันนึงที่เอาไว้ติดกับตัวฝากระโปรงด้านหน้าแค่นั้นเลยอ่ะผมก็เสียบ ปิดกลับเข้าไปมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ว่ะทีนี้มาดูฝาประกบด้านข้างกันบ้างดีกว่าอ่ะด้านข้างก็จะเป็นชิ้นส่วนใหญ่ๆหน้าตาแบบนี้เลยแล้วก็ตรงด้านหลังเนี่ยก็จะมีตัว booster ติดไว้อยู่นี้ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราติดทุกอย่างเข้าไปแล้วนะครับที่เป็นส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้ากับฝาประกบเอวด้านข้างก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ซึ่งตะกี้อย่างที่ผมบอกมันก็เป็นตัวบอลจอยแบบนี้นะครับเพราะนั้นจุดขยับของมันเนี่ยมันก็สามารถที่จะ หมุนอ่ะเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ได้อิสระเลยแล้วก็ด้านข้างก็เหมือนกันอ่ะด้านข้างก็หมุนหมุนแบบนี้ได้แต่ว่าด้วยความที่มันมีขนาดใหญ่มันก็หมุนไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อันนี้ยังไม่ได้ติดส่วนที่เป็นท่อนบนกับขาเลยด้วยซ้ำไปอ่ะเพราะถ้าสมมติตะกี้ผมอยากจะลองเสียบผมก็แค่อ่ะตรงเนี้ยมันจะมีตัวบอลจอยอยู่แล้วนะครับและด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีรูแบบนี้ไว้ให้อยู่เราก็แค่เสียบมันเข้าไปปุ๊บอ่ะ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้สำหรับส่วนของช่วงเอวของ nightingale อ่ะทีนี้มาดูด้านหลังของเจ้าฝากระโปรงกันบ้างดีกว่าด้านหลังของเจ้าฝากระโปรงก็จะมีตัวถังเก็บพลังงานแบบนี้ไว้ให้แล้วก็จะมีตัวขาเอาไว้ ตั้งตัวฝากระโปรงด้านหลังให้ดูชัดๆผมเอามือบังไว้ให้อ่ะมันก็จะมีขายั้งแบบนี้ไว้ให้อยู่ก็คล้ายๆเหมือนกับตัวโช้คก็หดขึ้นหดลงแบบนี้ได้อ่ะเพราะนั้นถ้าสมมติมันไม่มีตัวขายั้งที่ว่ามันก็จะตั้งลำบาก อ่ะ โอเคอันนี้ส่วนที่เป็นของเอวทีนี้มาดูส่วนที่เป็นของขามากดีกว่า ขาเนี่ยอันนี้ผมหยิบมาให้ดูหนึ่งข้าง อันนี้จะเป็นหน้าตาของขาอ่ะให้ดูด้านข้างด้วย ด้านหลังแบบนี้ อ่ะแล้วก็ ให้ดูตรง ด้านล่างตรงนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมี booster ติดไว้ให้อยู่อ่ะมาดูจุดขยับตรงส่วนของท่อนขากันบ้างดีกว่า ท่อนขาสามารถที่จะหมุนได้ไหมอ่ะ อ่ะต้นขาเนี่ยมันก็สามารถหมุนได้แค่ประมาณนี้เท่านั้นไม่ได้หมุนได้รอบ แล้วก็การโค้งงออ่ะงอ งอได้แค่ประมาณนี้นะโอเคแล้วก็ฝาประกบติดตรงช่วงข้อเท้าก็เนี่ยขยับได้นิดหน่อยนะครับ ตีว่าขยับไม่ได้เลยก็ยังได้ด้วยซ้ำอ่ะทีนี้ในส่วนของตัวเท้ากันบ้างดีกว่า เท้าสามารถที่จะหมุนซ้าย หมุนขวา หมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้อ่ะได้แค่ประมาณนี้อ่ะแล้วก็ส่วนที่เป็นของปลายเท้าทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด สาม อันนะครับคล้ายๆเหมือนเท้าไก่เท้านกก็จะมีเล็บอันที่หนึ่ง อันที่สอง แล้วก็อันที่สามแบบนี้ ซึ่งตัวเล็บแต่ละข้างอะไรเขาเรียกว่าเป็นเล็บมันสามารถที่จะยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้ แล้วก็ปลายเท้าอ่ะปลายเท้าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ งุ้มลงได้ มันเป็นการแบบกดมาทั้งอันแบบนี้เลยนะครับ เพราะนั้นการงุ้มลง งุ้มขึ้นงุ้มลงก็ดูได้จากส่วนที่เป็นเล็บเท้าสองข้างนี้แค่นี้อ่ะประมาณนี้ ทีนี้ถ้าสมมุติเราติด ช่วงเอวเข้ากับตัวช่วงบนของเจ้า nightingale เอวมันจะสามารถหมุนได้รอบไหมอ่ะผมลองเสียบเข้าไป ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นแกนแบบนี้ไว้ให้อยู่ ตรงด้านล่างก็จะเป็นรูรับแบบนี้ไว้ให้นะครับ เราแค่เสียบมันเข้าไปเป็นแกน ปุ๊บ ปึ๊บ อ่ะ พอผมเสียบมันเข้าไป อ่ะหลุดซะแล้ว ปึ๊บ อ่ะ ถ้าสมมติผมเสียบเข้าไปเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่อยู่ ผมแค่ยัง ไม่ได้พูดถึง part อาวุธเลยด้วยซ้ำไปอ่ะนั่นถ้าดูตรงช่วงเอว เอวมันจะสามารถหมุนได้รอบไหมอ่ะผมลองหมุนดูปุ๊บ อ่ะนะครับ นี่ผมลองแค่แบบหมุนซ้ายหมุนขวาสังเกตนะครับ มันจะได้ยินเสียง เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะหมุนได้รอบ เพราะว่ามันติดตรงฝากระโปรงด้านหน้า พวกนี้ติดไว้อยู่ มันก็เลยไม่สามารถที่จะหมุนได้รอบแบบนั้น ก็จะหมุนได้แค่นี้ อ่ะแค่นี้เลย ทีนี้ผมจะลองเสียบขาเข้าไปข้างหนึ่งละกัน อ่ะปุ๊บ ก็จะมีขาหนึ่งข้างแบบนี้นะครับ แต่สังเกตเนี่ย แม้ว่าตรงเนี้ยตรงท่อนขาตรงเนี้ยแม้ว่ามันจะเป็นแกนที่มันดูแบบหมุนได้รอบก็จริงอยู่ว่าเนี่ยมันจะมีปัญหาว่ามันติดดีไซน์ตั้งแต่ช่วงของฝากระโปรงด้านหลังนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้าตรงเนี้ยมันก็ทำให้มันติด เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะยกแข้งยกขาอะไรได้เยอะ แต่ว่ามันเป็นกันพลาที่เอาไว้ตั้งโชว์อะเน้นไว้ตั้งโชว์จริงๆ เพราะนั้นมันก็ ขยับได้ไม่เยอะมากในส่วนที่เป็นของช่วงขากับเอวนะครับ มันก็จะขยับได้ไม่เยอะ นี่ให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ทีนี้ก็มาดู part อาวุธกันบ้างดีกว่า อย่างแรกเลยที่อยากให้ดูก็คือตัว funnel funnel อยู่ตรงไหน funnel ก็คือชิ้นส่วนที่ติดอยู่ตรงช่วงปีกทั้งหมดที่เห็นเป็นปุ่มๆแบบนี้ ซึ่งถ้าสมมติผมถอดไอ้เจ้า funnel ออกมาเนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็นรูๆทิ้งไว้แบบนี้ให้เห็น วิธีการถอดก็ไม่ได้ยากอะไร เราแค่ ดึงมันออกมาแบบนี้อ่ะมันก็จะได้เป็นเจ้า funnel ซึ่งเพื่อให้มันดูมีความแบบสมจริงสมจังมากขึ้นเนี่ยผมก็เลยหาตัว part เสริมเข้ามาติดให้กับมันเพิ่มเติมเพื่อให้มันดูแบบพุ่งๆออกมาจากตัวปีกซึ่ง part เสริมเนี่ยสามารถหาได้จากกล่องที่ผมจะขึ้นรูปไว้ดูได้เลยเนาะซึ่งในหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะมีทั้ง part เสริมที่เป็นของตัว nightingale เองและของ sazabi ด้วยเหมือนกันก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับมีทั้งของแท้แล้วก็ของจีนอ่ะซึ่งตัว part เสริมที่ว่าเนี่ยถ้าเราติดเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ตัว funnel เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ดูมีอะไรมากขึ้นเพราะนั้นพอติดปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนกับ funnel พุ่งออกมาอ่ะมันก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามส่วนอย่างแรกเลยก็คือตัวก้านก็เหมือนอันนี้พุ่งออกมาจากตัวปีกแล้วก็จะมีตัวปลายที่ติดไว้กับตัวปีกก็เหมือนแบบเหมือนแสงที่พุ่งออกมาตอนเหมือนแบบ missile พุ่งก็ติดไว้อ่ะก็จะเสียบไว้ง่ายๆแบบนี้อ่ะคู่กันแล้วก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ติดไว้กับ funnel ถ้าเราติดเนี่ยวิธีการติดตรงนี้มันก็จะเป็นรูๆแบบนี้ไว้อยู่นะครับซึ่งถ้าเราสังเกตนะครับตรงนี้มันจะเป็นร่องๆอ่ะเห็นไหมเอ่ยก็จะเป็นร่องๆแบบนี้แล้วตรงนี้มันก็จะมีร่องๆด้วยเหมือนกันอ่ะเราแค่เสียบเข้าไปให้มันแบบตรงร่องตรงรอยปุ๊บพอเสียบเข้าไปสนิทปุ๊บมันจะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้ให้เห็นแล้วเราก็แค่เสียบเข้าไปอีกทีหนึ่งอ่ะเพราะหน้าตา funnel ที่ออกมาสมบูรณ์พร้อมกับ part effect จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วเราก็แค่เอา part ตรงปลายตูดตรงนี้ตรงปลาย part ตรงนี้เสียบเข้าไปที่รูอ่ะถ้าผมเสียบเข้าไปปุ๊บอ่ะมันก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้ part อาวุธนั้นถัดมานะครับก็จะเป็นตัว Mega Beam Rifle กระบอกนี้ก็จะเป็นปืนยักษ์ปืนยาวอันนี้เลยอันนี้จะเป็นด้านข้างอ่ะแล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งของเจ้าตัวปืนอ่ะกิมมิคปืนก็ไม่ได้มีอะไรมากก็จะมีแค่ตัวขาตั้งตรงนี้ที่สามารถที่จะยกขึ้นแบบนี้ได้นะครับก็แบบเอาเหมือนว่าแบบตั้งปืนโอเค part อาวุธถัดมาก็จะเป็น Beam Tomahawk อ่ะ Beam Tomahawk ก็เหมือนคล้ายๆแบบขวานนิดๆนะครับก็จะมีตัว part ใส่ที่เขาให้มากับตัวกล่องอยู่แล้วก็จะมี part ใส่สองแบบที่สามารถที่จะติดไว้กับตัวปลายขวานทั้งสองข้างแบบนี้อ่ะแล้วก็ตรงเนี้ยถ้าเราสังเกตดีมันเหมือนจะมีรูอยู่ซึ่งเราสามารถที่จะ part อาวุธถัดมาก็คือเจ้าตัว Beam Saber เสียบเข้าไปเพราะนั้นถ้าสมมุติเราเอาทั้งสองอย่างทั้ง Beam Saber และ Beam Tomahawk เสียบเข้าไปปุ๊บอ่ะมันจะกลายเป็นอาวุธออกมาหน้าตาแบบนี้ยาวๆเป็นทั้งดาบและเหมือนขวานอยู่ในอันเดียวกันโอเคแล้วก็อาวุธอีกอันหนึ่งนะครับอาวุธอีกอันนึงเนี่ยมันก็จะเป็น missile ที่ติดอยู่กับตัวโล่อันนี้ก็จะมีติดไว้ให้อยู่สามอันแล้วก็ส่วนที่เป็นโล่อ่ะก็จะเป็นโล่ที่มีแบบขนาดใหญ่จะเป็นด้านหน้าของตัวโล่ แล้วก็ด้านหลังของตัวโล่ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาตัว Beam Saber หรือ Beam Tomahawk อันเนี้ยเสียบไว้ครับตัวโล่ด้วยเหมือนกัน วิธีการคือว่าสังเกตตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนมีรูอยู่อ่ะที่ตรงด้ามจับเสียบเข้าไปที่ตรงโล่ได้ ตรงโล่เองตรงเนี้ยมันก็จะมีล็อกไว้ให้อยู่นะครับ อาจจะดูมองเห็นลำบากสักนิดนึง ผมก็จะลองติดเข้าไปให้ดู ปึ๊บ อ่ะ โอเค ถ้าเราติดตัวโล่เข้ากับ Beam Tomahawk ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็จะเพิ่มความเวอร์วังอลังการให้กับโล่เข้าไปอีก ทั้งที่จริงๆมันก็มีขนาดใหญ่อยู่แล้ว อาวุธยังไม่หมดแค่นี้ จริงๆมันจะมีอาวุธที่ติดกับตัวหุ่น ตัวท่อนบนของตัวหุ่นของเจ้า nightingale ด้วย อาวุธที่ว่าคืออะไร ก็จะเป็นตัว Beam Vulcan ที่ติดไว้กับตัวด้านข้างของตัวท่อนบนของตัวหุ่น อ่ะ ก็จะมีติดไว้อย่างเงี้ยสองกระบอก อ่ะ เป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ จริงๆถ้าลองไปอ่านในตัววิกิพีเดียเองก็จะเห็นได้เลยว่าจริงมันมีอาวุธปืนที่มันติดกับช่วงท่อนบนของหน้าอกอยู่ตรงกลางอันนึง แต่ว่าผมมองไม่เห็น ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนยังไงก็อธิบายบอกกันเพิ่มได้ด้วยเหมือนกัน ทีนี้ด้วยความที่ว่ามันตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวขอไปประกอบแล้วก็จัด action pose ให้ดูเลยกันว่าถ้าประกอบเสร็จสรรพทุกอย่างแล้วเนี่ยจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนบ้าง ไปดูกันตอนจัด action pose กันเลยนะครับ ไปกันเลย ทีนี้ก็มาให้คะแนนเจ้า อาร์ อี หนึ่งต่อร้อย nightingale ตัวนี้กันดีกว่าว่าผมจะให้มันกี่คะแนน อ่ะสำหรับคะแนนก็ให้ไปเลย สี่ คะแนน สาเหตุที่มันได้ สี่ คะแนนมาจากอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือมันเป็นกันพลาที่มีขนาดใหญ่มาก แม้ว่ากันพลาอย่าง sazabi เวอร์คา นูเวอร์คา ไฮนูเวอร์คาที่อยู่ในภาคเดียวกันเนี่ยมีขนาดใหญ่แล้ว แต่ว่าเจอตรงนี้เข้าไปอันนี้ใหญ่ยิ่งกว่า ข้อดีอย่างที่สองเลยก็คือว่าในเรื่องของ detail ที่เขาให้มา แม้ว่าจะเป็น อาร์ อี หนึ่งต่อร้อย detail ที่เขาให้มาไม่ได้น่าเกลียดเลย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและใช้ได้เลยทีเดียว ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยมีความสามารถในการทำสี มีความสามารถในเรื่องของการเดินลายเพิ่มเติม ผมบอกได้เลยว่ามันจะยิ่งทวีคูณความเท่ ความอลังการเข้าไปอีก ดูตัวอย่างอันนี้ได้ที่มีการหยิบเอาไปทำสีแล้วด้วยเพิ่มเติม อย่างที่สามในเรื่องของความคุ้มค่าและเรื่องของราคาเนี่ย ตัวเนี้ยสนนราคาอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สองพันแปดร้อย บาท ถ้าลองไปเทียบอย่างบาซินพาวกันดั้มที่ผมรีวิวในคลิปที่แล้วอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันหกร้อย บาท ลองเทียบกันเพื่อนๆว่าไหนคุ้มค่ากันครับ ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากกว่าอย่างแน่นอน อ่ะ นี่คือข้อดีทั้งหมด มาพูดถึงข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียอย่างแรกเลยก็คือว่าด้วยความที่มันมีขนาดใหญ่ เพราะนั้นจุดขยับเนี่ยของมันก็คือไม่สามารถที่จะทำได้เยอะ เพราะนั้นมันเป็นสิ่งที่ต้องแลกกัน ท่าที่มันจะจัดได้ที่ผมลองจัดเนี่ย มันก็จะมีแค่ท่าที่เป็นยืนเท่ๆแบบเนี้ย มันก็เลยจะเป็นแค่กันพลาเป็นพระประธานที่ยืนเท่ๆไว้ในตู้ได้แค่นั้น อย่างที่สองเลยก็คือความแข็งแรงของจุดขยับอ่าความแข็งแรงของจุดขยับเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็น อาร์ อี หนึ่งต่อร้อย มันไม่ใช่เป็น master grade เพราะนั้นความแข็งแรงเนี่ยมันก็เทียบกันไม่ได้ และด้วยความที่มันมีขนาดใหญ่เนี่ยความแข็งแรงของโครงในที่มันจะรับน้ำหนักของ part อาวุธใหญ่ๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นปืนไม่ว่าจะเป็นโล่เนี่ยมันก็ไม่สามารถทำได้เต็มที่ขนาดนั้น มันก็สุดท้ายมันก็ไปจบที่ว่ายืนเท่ๆได้แค่นี้เลยอ่ะอันนี้จะเป็นข้อเสียทั้งหมดโอเคเพิ่มเติมนิดนึงคืออย่าง part effect อันนี้ที่ผมเอามาติดเพิ่มเติมนะครับจริงๆไม่ติดก็สวยติดก็ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองหา part เสริมพวกนี้มาติดอ่ะก็ไปหาเพิ่มกันได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูอีกทีนึงราคาเนี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทก็ลองไปหาดูกันได้ถ้าอยากจะมาติดเป็น part effect แบบนี้เพิ่มเติมก่อนจากไปนะครับก็ลองมาแชร์กันหน่อยว่ามีหุ่นตัวไหนของ Char Aznable ที่เพื่อนๆชอบกันไม่ว่าจะเป็นอย่าง nightingale ตัวนี้หรือ sazabi หรือซาคูทูก็ได้ก็ลองมาแชร์กันสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด See First Facebook Fanpage นายกันพลาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆที่ผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็นประจำก็กด Subscribe ตรงกลางนี้ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวตัวต่อไปที่ผมจะมารีวิวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ